เก้า สุดยอดอาหาร ช่วยลดความเสี่ยงหลายโรค ล้างหลอดเลือดหัวใจ และช่วยไล่ไขมัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของสุขภาพนั้น ใครๆก็อยากมีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันทั้งนั้น ซึ่งสุขภาพที่ดี ก็ต้องอาศัยการเอาใจใส่ตัวเองเป็นพิเศษ ทั้งเรื่องของอาหารการกิน และรวมถึงหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย และสำหรับวันนี้ สุดติ่งมีเก้าสุดยอดอาหาร ที่ช่วยลดความเสี่ยงได้หลายโรคมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง อะโวคาโด นี่คือผลไม้ที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพได้ดีมากๆ เพราะสรรพคุณของอะโวคาโด จะช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดเลว พร้อมช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตไขมันดี โดยมีผลงานวิจัยจากประเทศเม็กซิโกเปิดเผยว่า ถ้าหากกินอะโวคาโดเป็นประจำทุกวัน จะทำให้ร่างกายมีระดับคอเลสเตอรอลชนิดเลวลดลงถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แถมยังช่วยลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหัวใจ โรคอัมพฤกษ์ อัมพาต และรวมไปถึงลดความเสี่ยงของโรคไขมันอุดตันเส้นเลือดได้อีกด้วยค่ะ สอง น้ำมันมะกอก โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ถ้าหากได้กินน้ำมันมะกอกเป็นประจำทุกวัน อาจจะนำน้ำมันมะกอกมาปรุงอาหารก็ได้ ก็จะช่วยให้ลดความเสี่ยงโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ สาม ถั่ว นี่คือธัญพืชที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเช่นกัน ถั่วส่วนใหญ่ก็จะนิยมกินเล่นกันซะมากกว่า แต่เห็นเม็ดเล็กๆแบบนี้ สรรพคุณไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะในถั่วนั้นจะมีกรดอัลฟาไลโนเลนิก มีกรดไขมันโอเมก้าสาม มีวิตามินอี และมีไฟเบอร์สูง ซึ่งถั่วเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจมากที่สุด เพราะมีสรรพคุณช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดเลวในเส้นเลือดได้ จึงช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองอุดตันได้นั่นเองค่ะ สี่ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเป็นผักที่ช่วยล้างหลอดเลือดตัวจริงเลยล่ะ ทั้งช่วยขจัดลิ่มเลือดที่เป็นต้นเหตุของอาการอักเสบต่างๆได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญในหน่อไม้ฝรั่ง ยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงมากๆ จึงช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ ห้า บรอกโคลี นี่คือผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และห้ามมองข้ามเด็ดขาดนะคะ เพราะในผักบรอกโคลีจะมีวิตามินเคในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งมีสรรพคุณช่วยเสริมสร้างกระดูกให้มีความแข็งแรง เป็นเกราะป้องกันไม่ให้วิตามินซีในร่างกายถูกทำลาย อีกทั้งในผักบรอกโคลียังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ที่ทำหน้าที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดเลว และยังช่วยลดความดันได้อีกด้วย ดังนั้นเพื่อสุขภาพที่ดี จึงแนะนำว่าให้กินผักบรอกโคลีให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั่นเองค่ะ หก ขมิ้น นี่คือสมุนไพรไทยที่มีสรรพคุณช่วยต้านการอักเสบในร่างกายได้ดีมากๆ เพราะในขมิ้นนั้นจะอุดมไปด้วยสารอาหารอย่างเคอร์คิวมิน ที่ทำหน้าที่ช่วยลดไขมันที่ตกค้างอยู่ในหลอดเลือดหัวใจ และสามารถที่จะลดไขมันตกค้างนี้ได้ถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ดังนั้นขมิ้นจึงช่วยลดความเสี่ยงของโรคที่มีสาเหตุเกี่ยวข้องกับปัญหาหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ เจ็ด ทับทิม ผลไม้อย่างทับทิมเนี่ยจะอุดมไปด้วยสารอาหารอย่างไฟโตเคมีคอล ซึ่งสารอาหารชนิดนี้ก็มีสรรพคุณเช่นเดียวกับสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ทำหน้าที่ช่วยป้องกันหลอดเลือดหัวใจไม่ให้ถูกทำลาย อีกทั้งในทับทิมยังมีสารที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตไนตริกออกไซด์มากขึ้น เพื่อช่วยให้หลอดเลือดเปิดกว้าง ส่งผลทำให้เลือดไหลเวียนสะดวกมากขึ้น พร้อมขับสิ่งตกค้าง และไขมันชนิดเลวออกทางอุจจาระอีกด้วยค่ะ แปด กาแฟดำ โดยมีผลงานวิจัยจากเนเธอร์แลนด์ได้เปิดเผยว่า ผู้ที่ดื่มกาแฟดำเป็นประจำ มีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ น้อยกว่าคนที่ไม่ดื่ม เพราะสืบเนื่องจากในคาเฟอีน จะช่วยกระตุ้นให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้เป็นปกติ จึงช่วยลดการเกิดปัญหาเกี่ยวกับการอุดตันของหลอดเลือดนั่นเองค่ะ เก้า ผักโขม ผักโขมจะอุดมไปด้วยสารอาหารอย่างโพแทสเซียมและโฟเลต ซึ่งมีสรรพคุณช่วยลดระดับความดันโลหิตได้ จึงมีการศึกษาชิ้นหนึ่ง ได้ออกมาแนะนำว่า ควรกินผักโขมให้ได้วันละหนึ่งถ้วยตวงทุกวัน จะช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ